ละครชีวิตรักรอยรักอียิปต์ เจ้าหญิงเรดมุนกับมาเรนอาเปิดประตูเข้าไปในห้องนอนของนาราแต่ไม่เห็นหญิงสาวอยู่ในนั้น ตายแล้วราชินีหาย ราชินีหายไปเพคะองค์หญิง นางจะหายไปได้ยังไง ในเมื่อไม่มีใครเห็นนางออกไปเลยนางก็นอนร้องไห้อยู่ในห้องทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว หม่อมฉันใจไม่ดีเลยเพคะเจ้าหญิง หมายความว่ายังไงมาเรนอา หม่อมฉันบอกไม่ถูกแต่หม่อมฉันรู้สึกสังหรณ์ใจเพคะช่วยกันตามหานางเร็ว ทางด้านฟาโรห์เมเนเซราก็นอนหลับอยู่เขารู้สึกร้อนรุ่มแปลกๆเหมือนจะจำนาราได้จึงลุกออกมาเดินหา นารา ลูกลูกของเรานารานารา เจ้าหญิงเทติยาที่หายไปเข้าห้องน้ำมากลับออกมาไม่เห็นฟาโรห์ก็หงุดหงิด ฟาโรห์ฟาโรห์อยู่ไหนเพคะฟาโรห์ เมย่าฟาโรห์ไปไหนเจ้าเห็นหรือไม่ หม่อมฉันเห็นเดินออกไปจากห้องเพคะแต่ก็ไม่รู้ว่าไปที่ไหน ก็แล้วทำไมไม่ถามนะฮะนางโง่ โธ่หม่อมฉันเป็นแค่สาวใช้นะเพคะใครจะกล้า คงออกไปเดินเล่นเท่านั้นเองไม่มีอะไรหรอกองค์หญิงอย่าคิดมากเลยเพคะ ถ้าไปหาอินาราจะว่ายังไงเจ้านี่ใช้ไม่ดีเรื่องเลยนะ ไม่หรอกเพคะฟาโรห์หลงไหลพระนางออกขนาดนี้ไม่มีทางกลับไปหาราชินีนาราแน่เพคะหม่อมฉันแน่ใจ จริงด้วยนะ ฟาโรห์ตกอยู่ในอำนาจของข้าไม่มีทางที่จะไปหานางนาราได้ <laughs> ราชินีไปนอนทำตัวหอมๆรออยู่บนเตียงเถอะเพคะ เมื่อฟาโรห์กลับมาแล้วหม่อมฉันจะให้สัญญาณ แหมเจ้านี่รู้ใจข้าจริงๆนะเมย่า <laughs> ได้ข้าจะกลับไปทำตัวหอมๆนอนอยู่บนเตียง แม่ขาพ่อขา ให้ลูกกลับไปหานะคะ ว่าแล้วนาราก็ตัดสินใจกระโดดลงไปในน้ำเพื่อหวังว่าจะได้กลับไปหาพ่อแม่ที่กรุงเทพณประเทศไทยปีพ.ศ. 2564 ขณะที่ท่านประมุขนอนหลับอยู่โทรศัพท์ก็ดังขึ้นเขาหัวเสียด้วยความหงุดหงิด ใครวะ ไม่มีมารยาทเลย จะเที่ยงคืนอยู่แล้วยังโทรศัพท์มาซะได้ ฮัลโหล สวัสดีครับท่าน ผมมีข่าวด่วนข่าวสำคัญก็เลยต้องโทรกวนท่านกลางดึกครับ มีอะไรก็ว่ามาผมกำลังนอนหลับอยู่เชียว มีคนพบเจอหญิงไทยหน้าตาคล้ายคุณนาราจมน้ำแล้วก็คลื่นพัดเข้าฝั่งที่แม่น้ำไนล์เมืองไคโรครับท่านมีคนช่วยเธอไว้และนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ จริงเหรอได้ข่าวนารางั้นเหรอคุณไม่ได้หลอกผมใช่ไหมคุณนักสืบ ไม่ได้หลอกแน่นอนครับท่านผมว่าท่านรีบบินมาที่อียิปต์ด่วนเลยครับ ได้ได้ได้ฉันจะไปบอกภาคภูมิแล้วก็ไปเดี๋ยวนี้ แล้วทั้งคู่ก็รีบเดินทางไปยังโรงพยาบาลไคโล ที่หญิงปริศนากำลังเข้ารับการรักษาอยู่ ขณะนั้นในเมืองไคโร หมอมิเชลกำลังทำการช่วยชีวิตนาลาไว้ หน้าตาของหมอเคร่งเครียด เพราะในหัวมีแต่คำว่าต้องช่วยชีวิตผู้หญิงปริศนาคนนี้ให้ได้ ช่วยให้ได้ ช่วยให้ได้ ยังไงฉันก็ต้องช่วยเธอให้ได้ หมอมิเชลบอกตัวเองคล้ายมีความคิดรางๆว่า ผู้หญิงคนนี้เคยช่วยชีวิต แต่ก็นึกไม่ออกว่าผู้หญิงคนนี้จะไปช่วยชีวิตเธอได้ที่ตอนไหน จึงเดาไปว่าอาจจะเป็นเมื่อชาติที่แล้วก็ได้ หมอมิเชลยิ้มออกมาเมื่อเห็นว่านารากลับมามีลมหายใจอีกครั้ง หมอครับ ผู้หญิงคนนั้นเป็นลูกสาวของผมหรือเปล่า ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้วนะคะ แต่หมอยังไม่ให้เยี่ยม หมอไม่สามารถรู้ได้ว่าเธอคือคุณนาราที่คุณตามหาหรือไม่ ครับ ผมแค่อยากรู้ว่าใช่นาราหรือเปล่า ขอผมไปเห็นหน้าเขานิดนึงได้ไหมครับ ท่านประมุขกับภาคมองหน้าหมอด้วยความหวัง คุณพ่อคิดว่าใช่นาราหรือเปล่าครับ พ่อมั่นใจ ลางสังหรณ์ของพ่อบอกว่าน่าจะเป็นนารา เมื่อคืนพ่อก็ฝันดีด้วย ถึงได้หงุดหงิด ตอนที่นักสืบโทรไปหาไงล่ะ ผมก็ภาวนาครับ ผมถามเจ้าหน้าที่ คนที่ช่วยชีวิตพาเธอมาแล้วก็ไปแล้ว ก็ได้แต่รอให้ผู้หญิงคนนั้นฟื้นนั่นแหละ จะได้รู้สักทีว่าใช่นาราหรือเปล่า ครับ ยังไงเราก็มีความหวังมากกว่า2 ปีที่ผ่านมา ย้อนไปเมื่อ 3,000 ปีก่อน หลังนาลาจากไป มนตราของเจ้าหญิงเทติยาก็สิ้นสุดลงกระทันหัน จนองค์หญิงไม่ทันได้ตั้งตัว ฟาโรห์หม่อมฉันอยากเล่นน้ำมาเพคะ โอ๊ย ปวดหัว ปวดหัวจริงๆ ฝ่าบาท เป็นอะไรเพคะ ปล่อยนะ เจ้ามาอยู่ใกล้ข้าได้ยังไงอะเทติยา แล้วเจ้ามาอยู่ในห้องนอนของข้าได้ยังไง ฝ่าบาท นี่มันอะไรกันเพคะ หม่อมฉันก็อยู่ที่นี่มาตั้งนานละ ออกไปนะ นารา นาราอยู่ไหนอะข้าจะไปหานารา นารา ฮะ ฝ่าบาท มนตราของข้า ทำไมหายไปเร็วนักล่ะ เกิดอะไรขึ้น โอม ข้าแต่เทวีไอซิส จงช่วยให้ฟาโรห์เมเนเซรากลับมารักข้าดังเดิม องค์หญิงเทติยาพร่ำท่องสวดมนต์แต่ก็ไม่เป็นผล ฟาโรห์เมเนเซราไม่ยอมเสด็จกลับมา ทางด้านฟาโรห์เองก็รีบมาหานาราที่ตำหนักของเธอ เจอแต่เจ้าหญิงกับมาเรนอากำลังร้องไห้ เจ้าเป็นอะไรอะเรนามุน นาราล่ะ นาราอยู่ไหน นางไปแล้วเพคะเสด็จพี่ นาราไปแล้ว ไปแล้วเหรอ นางไปไหน พูดมาสิ ไปที่ที่นางจากมาเพคะ เจ้าหมายความว่ายังไงเรรมุนไปที่ที่นางจากมา ท่านพี่หลงเสน่ห์พี่เทติยาเพราะพี่เทติยาทำเสน่ห์เล่ห์กลทำให้ท่านทั้งรักทั้งหลง ท่านทำร้ายพี่นาราสารพัดแถมยังตบหน้านางด้วยเพคะ ไม่จริงอ่ะ ข้าไม่เคยหลงเสน่ห์ติติยาเป็นไปไม่ได้ เพราะนางทำเสน่ห์ไงเพคะ นางทำเสน่ห์เล่ห์กล ท่านพี่ก็เลยหลงไหลนาง ว่าไงนะ เป็นความจริงเหรอ จริงๆเพคะ พอพี่นาราจากไป มนตราของนางถึงได้สลาย บังอาจนัก ทหารไปเอาตัวนางเทติยามา ข้าจะประหารมันเดี๋ยวนี้ ไว้ฝ่าบาท ไม่นะไม่นะ จะประหารข้าไม่ได้นะ <laughs> ข้าเป็นเมียท่านนะฝ่าบาท เจ้าไม่ใช่เมียข้า ข้าสะอิดสะเอียน อย่าพูดคำนี้อีก <laughs> ข้าไม่อยากตาย ข้าผิดไปแล้วฝ่าบาท อย่าประหารข้าเลยนะเพคะ ทหารเอามันไปประหาร ได้โปรดเถอะฝ่าบาท ได้โปรดเถอะฝ่าบาท ไว้ชีวิตเทติยาด้วยเถิด เจ้าจะให้ข้าไว้ชีวิตน้องสาวเจ้า ทั้งที่มันทำลายชีวิตข้าอย่างนั้นเหรอ นางได้รับผลกรรมของนางแล้วล่ะพะยะค่ะ แต่แค่นี้มันยังน้อยไป ทุกคนออกตามหานารา ถ้าไม่เจอนารา ข้าจะประหารนางเทติยาซะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ นารากลับกรุงเทพไปแล้ว ส่วนฟาโรห์ก็ยังอยู่ที่อียิปต์ แล้วทั้งคู่จะกลับมารักกันได้ยังไง คลิปหน้าเจอกันนะคะ